ก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้พบกับรายการคุณแม็กเกมเมอร์นะครับวันนี้จะมาต่อกันที่ part ที่2เลยนะครับ ครับวันนี้ก็อยู่กับแขกรับเชิญ คนไทยรับเชิญคนเดิมนะก็คือ Lucky Star Gamer TV ไทย
อุ้ยยุงกัด
ยุงกัดเรื่องของคุณนะครับ
เอา
อย่างกลางกีนังกะ
กัดยุงกัด
ถือหน่อยครับถือหน่อยครับ สามคู่ถือ
รองเท้ามีสอง
แล้วถือหน่อยครับ
ก็บอกว่ารองเท้ามีสองคู่
ก็ผมจะเอาสามคู่นะครับดูวิธีการจุดที่ถูกต้องนะครับจุด
ไม่ใช่ทีบอร์ดแบน
ไฟนะครับ
แล้วก็จะบึ้มกันเป็นดูโอขัน
ดูโอโกโกคันนะแล้วคุณก็วางครับ
แล้วก็ดู
รอสามคู่ครับ นะครับ ดูนะครับว่ามันจะแรงหรือเปล่าผมว่ามันไม่แรงหรอก มาดูกันครับมาดูกันครับ Lucky Star Gamer ครับเป็นคนถ่ายนะครับคราวนี้ ผมว่ามันไม่แรงเลยใช่ไหมครับคุณ Lucky
กังกินังกะ
กังกินังกะมากเลยครับ part นี้
รู้สึกว่ามันจะไม่
part ที่2นะ part จบแล้วนะครับ
รู้สึกเอ้ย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 
ผมว่ามันแรงแล้วล่ะ โอ้ turbo engine จริงๆเลย แรงครับตัวแรงจริงๆด้วยนะฮะวัน
โอ้โห
ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้
นี่
คลิปนี้ part จบใช่ไหมนะจบคลิปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
อ่าฮะ